ตอนเด็กชอบกินอะไร
ชอบกินวิงแซบของ KFC อ่ะ มันเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวแซบแซบเหมือนกินต้มยำอ่ะ
ไอศครีมค่ะ
บะหมี่เป็ด MK
KFC KFC เหมือนกันค่ะ
เคยร้องไห้ตอนเด็กคุณตาก็เลยพาไปกิน
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ขนมเบื้อง
โตเกียวครับ
เคฟครับตอนเด็กๆชอบกินนะแม่ซื้อมาให้บ่อย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คุณแม่ทำให้ใส่เต้าหู้ ใส่ไข่ใส่หมูสับแบบจัดเต็มอ่ะ
ชอบกินลูกอมครับ มันหวานแล้วก็อร่อยดี
ชอบกินพิซซ่า นินจาเต่าอะไรเงี้ย อยากรู้มันรสชาติเป็นไง
ไม่ได้กินนานยัง
3-4 ปีแล้วมั้งพี่
วันนี้อยากกินไหม
อยากกินพี่
อยากกินใช่ไหม
สอนหวานผมหน่อย
ได้ เฮ้ยไม่ต้องร้อง ได้กินแน่เลยว่ะวันนี้
วันนี้ก็แอบอยากกินอยู่อากาศมันแบบน่ากิน KFC มาก
อย่างนั้นเดี๋ยวจัดให้เลยดีกว่า วันนี้นะครับ Grab ก็จะมาทำตามความฝันวัยเด็กให้กับทุกคนครับ กับโปร GrabFoodMegaSaleMegaWish ลดใหญ่สมใจอยากครับผมเรามาสั่งโปรให้น้องกันเลยดีกว่า
GrabFood ดีลเด็ดสูงสุด 80%เมนูฮิตเริ่มต้นที่ 19 บาท ผู้ใช้ Grab Unlimited ใส่โค้ด GU Mega ยิ่งสั่งเยอะยิ่งลดเยอะสูงสุด 100 บาท
ถึงแล้วอะครับผมขอบคุณครับ มาแล้วจ้า นี่วันนี้พี่มีให้ทั้งเคฟทั้งโตเกียวเลย พิซซ่าจากพิซซ่าคอมพานีเฮ้ย เฮ้ย เออ